สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับ เราคือเพื่อนกันนะครับผม บรรยากาศดีมากครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ โอ้โหหญ้าเขียวขจีเลยนะครับ ฝนเพิ่งลงนะครับผม ดูลูกวัวนะครับ อ่า เลี้ยงวัวดีมากครับผม บรรยากาศเช่นเคยแบบนี้ รู้ไหมครับว่าเป็นฟาร์มของใคร ของคุณสุดารัตน์นะครับผม นี่มาทำความรู้จักกับพี่สุดารัตน์กันหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สุดารัตน์บรามันฟาร์มจ้า อยู่บุรีรัมย์ค่ะ
ปล่อยวัวได้กี่วันแล้วครับ
เพิ่งปล่อยวันนี้วันแรก
วันนี้วันแรกเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อัปเดตสักหน่อยว่าตอนนี้กี่ตัวแล้วครับ
ยี่สิบหกตัว
ยี่สิบหก ลูกน้อยกี่ตัวพี่
สิบกว่าตัวนะ
สิบกว่าตัว
จ้ะ มันไล่ไล่เลี่ยกัน
เมื่อสักครู่พี่บอกว่าอะไรนะ อยากจะเอาตัวผู้มาขุน
มีความคิด มีความคิดว่า เออ เราเลี้ยงวัวอ้วนเนาะ
ครับ
เราเลี้ยงเหมือนเราเลี้ยงหญ้าเราก็เยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็พอจะขุนได้ ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะจับมาสักสิบตัว ขังขุนสักสองสามเดือน เออ แล้วก็ปล่อยไป
อืม
มันเป็นการหมุนเงินนะคะ
ตัวผู้
ตัวผู้เฉพาะตัวผู้ แต่กำลังคิดอยู่ แต่ว่าคุยคุยกันกับแฟนอยู่อะค่ะ ในปัจจุบันนี้นะ การการเลี้ยงวัวน่ะ จะเราจะเลี้ยงแบบแบบโบราณแบบเดิมๆน่ะ ไม่ได้แล้ว เพราะว่าทุกอย่างมันต้องมีการวางแผน
ครับผม
ในการลดต้นทุน
อืม
แล้วก็สถานที่พื้นที่เลี้ยงว่าโอเคเหมาะไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างพี่เนี่ยมันก็โชคดีอย่างที่มีมีพื้นที่เยอะ มันก็เลยพอที่จะเลี้ยงไปได้เรื่อยๆค่ะ
ครับผม
แต่ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้คนที่คิดจะเลี้ยงวัวก็ต้องมีการวางแผนหนึ่งปลูกหญ้า
อืม ครับผม
สำคัญที่สุด
อืม
แล้วทุกวันนี้มันแล้ง
ครับ
มันแล้งแล้วแบบปีนี้พี่ก็กระทบเหมือนกัน แต่ว่ายังโชคดีหน่อยที่พี่ยังมีเอ่อพวกหญ้าที่พี่ไม่ได้ปล่อยให้เขากินอ่ะ
ครับ
เป็นพวกเนเปียพี่ยังใช้เนเปียปักช่องหนึ่งอยู่
อืม
ในช่วงที่ขังคอกเมื่อกี้เดือนหนึ่งน่ะ
ครับ
ต้นเดือนเมษานะพี่ก็ขังคอกแหละ
ครับผม
เอามาบดผสมกับฟาง แล้วก็ใส่รำแล้วก็กากน้ำตาลนิดนึง
อืม ครับ
วัวกินก็อ้วนขึ้น ก็กินอิ่มอยู่
ขอแนวทางหน่อยพี่อย่างเช่นว่าข้อหนึ่งควรทำยังไง ต่อให้เป็นเกษตรกรแบบบ้านๆเลยก็ตามพี่
ข้อหนึ่งก็คือต้องต้องพร้อมแหละ
อืม
หนึ่งอย่างที่ที่ฟาร์มพี่ทำพี่ก็มีการวางแผนในเรื่องของการการขาย
ครับผม
การขายแล้วก็การผลิต
อืม
อย่างการการผลิตเนี่ยส่วนใหญ่นะถ้าอยู่ในรอบของของพี่เนาะ
ครับ
วัวมันจะติดติดสัดเร็ว แล้ว
อืม
ติดสัดเร็วเนื่องจากเนื่องจากว่าพี่ก็ให้กินผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยอยู่ต่อเนื่องเนาะ
ครับผม
ก็จะทำให้ติดสัดเร็วแล้วก็วางแผนได้
ครับ
แล้ววัวพี่จะผสมพันธุ์ในช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จอะนะเริ่มจะติดสัดเริ่มผสมพันธุ์แล้วพี่ก็จะให้มันคลอดในช่วงที่ช่วงที่พี่ขังคอกช่วงนี้แหละ
อืม ครับ
พอขังคอกเลยมาปุ๊บเนี่ย เด็กก็จะโตและภายในสิ้นปีพี่ก็จะได้ขายในรุ่นต่อรุ่นหลังๆอ่ะพี่ก็จะขายช่วงปลายปี
ครับผม อืม
ชุดแรก
ครับ
แล้วก็ช่วงอีกกลางปีอีกชุดหนึ่ง
ครับ
ค่ะก็คือวางเราสามารถวางวางแผนได้ว่าเราจะใช้เงิน
อืม
แต่ละคนเรามีการมีใช้เงินอยู่แล้วเนาะทุกอย่างเราอย่างพี่ก็ส่งลูกเรียนเอ่ยแล้วก็อาจจะมีเอ่อค่าใช้จ่ายโดยรวมในการหมุนธุรกิจคืออย่างน้อยเราก็ได้ใช้
ครับผม คือเราจะรู้อยู่แล้วว่าเราจะใช้เงินในเดือนไหน
ใช่เราจะรู้อยู่แล้ว
อืม
เรามีการคือการใช้เงินของเราน่ะหนักๆเรามีอยู่แล้ว
อืม
ค่ะอย่างลูกเรียนก็คือสองช็อตเนาะ
สองช็อต
เราก็อย่างน้อยเราก็ได้ตัวนี้ไปเสริมเสริมกับการเลี้ยงหมู
ครับ อ่า
ค่ะพี่จะใช้หมุนอยู่แบบ
อย่างเช่น จ่ายหนี้พวกธนาคารก็จะเป็นช่วงไหนนะพี่
ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงธันวาค่ะของพี่จะอยู่ในช่วงธันวา
ธันวา เราก็สามารถวางแผนได้นะพี่
สามารถวางแผนได้เหมือนกันว่าเอออย่างอย่างเด็กเด็กพวกนี้เขาก็เหมือนกับออกมาเป็นรุ่นให้เราอยู่แล้วเนาะ
อ่า ครับผม
มันมันขึ้นมาแบบแต่ละรุ่นละรุ่นเราก็ได้ขายขายทุกรอบ
อืม ครับผม เพราะฉะนั้นเราควรวางแผนเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ในช่วงที่เราใช้ ใช่ต้องวางแผน
ข้อที่สองอยากให้พี่พูดถึงฝึกเป็นพ่อค้าหน่อย
คือเราก็สามารถประเมินประเมินวัวของเราเองได้อยู่แล้ว
ครับผม
คืออย่างวัวเนี่ยต้องเลี้ยงให้อ้วนเราถึงจะเรียกราคาได้
มันถึงจะง่ายใช่ไหม
มันถึงจะง่ายในการขาย
ครับผม
ง่ายมากเลยนะถ้าเลี้ยงวัวอ้วนๆเนี่ยใครคือพ่อค้าคนไหนก็แล้วแต่คือได้เห็นก็คือเขาก็อยากซื้อ
อืม ครับ
ค่ะราคาตกลงกันได้เราก็สามารถปล่อยได้
อืม
พี่ก็จะมีพ่อค้าประจำประจำอยู่ก็คือเราก็คุยกันง่ายดีลกันง่ายไม่ไม่ลำบากในการขาย
ครับ ไม่ลำบากในการขาย
ค่ะเพราะว่าวัวเราอ้วนอ่ะ
ครับ
ค่ะเราก็ได้ราคา
อยากให้พี่พูดถึงมุมมองว่าเราเลี้ยงวัวเราแค่อยากจะส่งวัวให้กับแค่พ่อค้าแค่นี้บอกหรือว่ายังไงหรือว่าเราจะเอาไปขายเองมันจะดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ดีกว่านะถ้าเรามีเขาเรียกอะไรถ้าเราพร้อม
อืม
ถ้าเราพร้อมในการหนึ่งรถรถหรือว่าเวลาสะดวกไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าทำได้อะมันดีค่ะเลี้ยงเองแล้วก็ขับรถไปขายเองตลาดเงี้ยแล้วเราก็ได้ไปไปดูได้ไปดูวัวว่าเออราคาอะไรเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราไม่ได้โจมตีว่าพ่อค้าไม่ดีนะครับผม คนเลี้ยงวัวอยากให้รักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะพี่เนาะ
ค่ะใช่
ครับผม
ค่ะ
อืม อย่างพี่ก็เจอนายฮ้อยดีๆก็เยอะนะพี่เนาะ
แต่ ใช่ในห้อยดีก็เยอะค่ะส่วนใหญ่ที่ดีลกันมาก็มีแต่คนโอเค
อ่า อ่า ครับผม
ค่ะ
อืม ถ้าคนที่เจอคนดีๆก็คบกันไป
คบกันไปแล้วก็สะดวกในการขาย
ครับผม
คบกันไปเรื่อยๆ
อ่า
ค่ะ
มันก็อย่างนั้น
ค่ะ
คือเอาจริงๆคือเวลาเราเลี้ยงก็อยากทำให้มันจบด้วยตัวเองนะพี่เนาะ
ใช่
เลี้ยงแล้วก็ต้องขายเป็น
อืม ใช่
ง่ายๆแค่นี้เอง แปลงหญ้าเพงโกล่าใช่ไหมพี่
ค่ะ แพงโกล่าจ้ะ
โอ้โห หนามาก นี่พี่ใส่ปุ๋ยหรือว่าแค่ปล่อยวัวลงเนี่ย
พี่ใส่มาตั้งแต่มันตกต้นเดือน
อ๋อ
ใส่รอบแรกแล้วนี่นี่เพิ่งได้กิน
ใส่พวกยูรงยูเรียไหม
ใส่ค่ะ
ใส่ด้วย
แล้วก็ปุ๋ยคอกด้วย
หนามากเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ โอ้โห
ปุ๋ยคอกแน่นหนาแน่น
ครับผม
เต็มแปลงเลย
ครับ แปลงตรงนี้ที่ล้อมไว้นี่ประมาณกี่ไร่ครับพี่
พี่ไม่ได้วัดนะตรงนี้แค่นี้ก็ประมาณไม่ถึงไม่ห้าไร่เพราะทั้งหมดมันเก้าอ่ะ
ไม่ได้วัด ประมาณห้าไร่
จ้ะ
ปล่อยได้กี่วันครับพี่วัวยี่สิบกว่าตัว
อาทิตย์หนึ่งอยู่นะ
อาทิตย์หนึ่ง วัวมีชีวิตชีวามาเลยครับพี่
เพิ่งได้ปล่อยแหละเขาก็
ครับผม
จะบรรยากาศมันก็ครึ้มด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เอ่อเด็กๆก็ถูกถูกถูกใจ
อืม นี่ลูกน้อยรุ่นนี้ประมาณกี่เดือนครับพี่ลูกๆเนี่ย
รุ่นนี้รุ่นนี้ประมาณสี่เดือน
ครับ
พวกนี้สี่เดือนแล้วนะตัวเล็กนั่นตัวเล็กนั่นเพิ่งคลอดยังไม่ถึงเดือน
ลูกวัวเต็มคอกเลยนะพี่
ใช่ค่ะเพราะว่าของพี่น่ะอย่างที่บอกพี่จะขาดไม่ได้คือพี่จะต้องใช้ผลิต เอ่อให้เขากินผลิตภัณฑ์กินดีมีชัย
ครับผม
พี่ก็เทไปกับน้ำให้เขากินตลอดนะคะแล้ววัว
ครับ
วัวของพี่จะกินเก่งทุกตัวสังเกตดู
อืม
ว่า จะไม่มีวัวผอมหรอกค่ะ
ครับผม
แล้วก็ ทำให้วัวพี่น่ะติดสัดเร็วแล้ว
ครับ
ผลผลิตของพี่ก็จะได้มีก็มีตลอดอ่ะมีเด็กๆตลอด
อืม
มีเด็กๆให้เห็นตลอดอย่างเด็กๆเขาก็จะได้กินกินตลอดเนาะพอเขากินน้ำเป็นเขาก็ได้กินกับกับ
ครับ
กับน้ำที่แม่เขากินแล้วแล้วน้ำนมทำให้น้ำนมของของวัว ไหลไหลดีมีความเข้มข้น
อืม
เด็กมันก็จะอ้วน
ครับผม
ค่ะอย่างพี่พี่ก็ใช้นะคะที่คอกหมูฟาร์มหมูพี่ฟาร์มหมูขุนพี่ก็มี
คอกหมูฝั่งนี้นะครับ ครับ
ค่ะฟาร์มหมูขุนพี่ก็ให้กินเหมือนกันผสมกับอาหารให้กิน
อืม หมูกินไปเป็นไงบ้างพี่
หมูกินไปก็ทำให้ระบบระบบการเผาผลาญเขาอะมันดีขึ้นนะคะทำให้แบบกินได้เก่งแล้วไม่ค่อยมีโรคไม่ค่อยป่วย
ครับผมสำหรับหมูนี่พี่ใช้มานานยัง
หมูนี่ใช้ ใช้หลังๆมาประมาณสามปีเนี้ยค่ะ
สามปี
ค่ะแต่แต่อาจจะช้ากว่าวัวหน่อยเพราะก่อนหน้านี้พี่จะไม่มีหมูขุนเยอะ พี่เพิ่งมาเริ่มขุนหลังๆมานี่เองเป็นล็อตๆวัวเขาจะได้กินตลอดกินทุกวันเพราะพี่จะผสมให้กินทุกวัน
อ๋อ ครับ ครับ
เราก็เลยทำให้แบบว่า วัวทุกตัวเนี่ย จะกลับสัดเร็วแล้วพี่ก็จะได้จะได้จะได้ผสมพันธุ์ให้เขาเร็ว
อืม ครับผม
ค่ะแล้วก็จะมีลูกวัวหมุนวางแผนได้คือมันยังอยู่ในระบบเนาะเพราะว่าเราเรา
ครับ
เราผสมให้หมอมาผสมพันธุ์ให้เราก็รู้ว่าเออจะกี่วันจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่าง ดิวการผสมของแต่ละตัวเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยอย่างน้อยๆ สองเดือน
สองเดือน
จ้ะสองเดือนอย่างช้าสุดสี่เดือน
ครับ
อยู่ราวๆนี้ค่ะในการเลี้ยงวัวนะคะปัจจุบันเราก็อยากให้เกษตรกรทุกคนทุกคนเลี้ยงวัวเนี่ยให้ขายให้เป็น
ครับผม
ให้ดูราคาเหมือนกับว่าประเมินราคาจากวัว
อืม
ของเราอะค่ะ
ครับ
ให้ให้ได้แล้วก็เออเราจะได้เราจะได้รู้ว่าเอ่อการการขายเนี่ยมันจะอยู่ในเรทราคาที่เท่าไหร่
อืม
ส่วนเราจะขายวัวเราก็ต้องแยกวัวแยกวัวที่ตัวไหนที่เราจะขายอ่ะเราก็คัดออกมาแล้วก็ขุนให้เขาอ้วนแล้วก็จะขายได้ถ้าขุนอ้วนๆวัวเราก็จะขายขายดี
ตั้งราคาได้ง่าย
ตั้งราคาได้ง่าย
ครับผมเวลาเราขายวัวแบบผอมๆเป็นไงพี่
ค่ะ พ่อค้าติค่ะ
อืม
ขายไม่ได้อยากได้แพงก็ขายไม่ได้
อืม ครับผม
ค่ะแต่ถ้าเราเลี้ยงวัวอ้วนเราเสนอราคาไปเออพอสู้พอพอไปด้วยกันได้ เราก็ขายได้ค่ะ
เอาจริงๆคือวัวอ้วนมันสวยทุกตัวนะพี่
ถ้าวัวอ้วนยังไงก็สวยค่ะ
อืม
ค่ะพ่อค้าเขาก็ไม่ติหรอกถ้าวัวอ้วนๆน่ะ
ครับผม
ค่ะแต่ถ้าวัวผอมน่ะเราอยากจะขายอ่ะเราเลี้ยงมาทั้งปีอ่ะเราเลี้ยงมาตลอดแล้วเลี้ยงแบบผอมๆขายแบบผอมๆเราก็ไม่ได้อะไรเราเหนื่อยเปล่าเพราะว่าเราต้องเราต้องมีการวางแผนว่า
ครับพี่
อ่ะอย่างน้อยๆก็ต้องมีค่าฉีดยา
อืม
ถูกไหมค่าฉีดยายาบำรุงของเขาอ่ะ
ครับ
เราก็ต้องนึกถึงตรงนั้นด้วยแล้วเราก็ต้องดูแลให้ให้ดีอ่ะ
ครับ
ในการในการที่จะ ทำให้ประสบผลสำเร็จ
อืม
ค่ะ ไม่ใช่เลี้ยงแบบปล่อยปละละเลยหมดปีก็ไม่ได้อะไร
นี่ ครับผม
ค่ะ
ยิ่งไม่มีลูกไม่มีอะไรยิ่งแย่เลย
ยิ่งขาดทุน
ครับผม
ค่ะ ถ้าไม่มีลูกออกมาในแต่ละปีขาดทุนแน่นอน
พี่อยากให้พี่พูดถึงมุมมองว่าถ้าเราละเลยวัวแม้แต่นิดเดียวเวลาเขาไม่มีลูกนี่มันจะเป็นยังไงพี่แบบต่อเนื่องกันเลย
มันก็จะช้าคือ
ช้าหมดเลย
ช้าทุกอย่างค่ะ
อืม
มันช้าทุกอย่างเงินแทนที่เราวางแผนไว้
ครับผม
มันก็ไม่ได้ ไม่ได้ตามเป้า
อืม
ไม่ได้ตามเป้าเราแน่นอน
ครับ อืม
เพราะว่าอย่างน้อยมันก็เลื่อนไปแล้วเนาะ
ครับผม
แทนที่จะได้ทุกปี ทุกปี ลูกทุกปี ไม่กี่เดือนเราก็ได้แล้วได้แล้วแม่ตัวแม่วัวอย่างของพี่แม่วัวไม่กี่ตัวเองดั้งเดิมเขาก็ออกลูกทุกปีออกเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยเยอะขึ้น
อืม ครับ อืม ครับผม
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้เป็นการโจมตีเด้อพี่เด้อ
แล้ว
อันนี้คืออยู่ใกล้บ้านผม
ใช่ค่ะ
วัวสีแดง กลายเป็นวัวสีดำเลยครับพี่ ขนร่วงหมดเลย
ขนร่วง
ครับผม
ค่ะ
โอ้โห แล้วก็มานั่งบ่นว่าวัวไม่มีลูกเลี้ยงยากอะไรประมาณนี้ แต่ตัวเองนี่ไม่กล้าแม้แต่ฉีดยาเลย
ก็ ใช่ทุกอย่างมันมีการลงทุนหมดแหล้วค่ะ
ครับผม
เราจะลงทุนยังไงให้มันให้มันมีความเสมอต้นกับเราเหมาะกับเรา
ครับผม
ค่ะไม่ไม่ไม่ได้ว่าที่จะลงทุนมากมายเกินไปมันก็ไม่ไม่ได้เนาะเราก็ขาดทุนเราก็วางแผนให้มันพอดีพอดี
อืม ตอนนี้คือพี่ทำเป็นต้นน้ำเนาะ จากนี้พี่อาจจะแบบเอามาขุนด้วยเป็นกลางน้ำอะไรด้วย
กำลังมีความคิดอยู่ว่าตอนนี้เป็นต้นน้ำกว่าเราจะได้ขายมันก็นานม
ครับผม
ันใช้เวลาเป็นปี
อืม
ทีนี้ก็เลยมาคิดกันดูว่าเราอาจจะไปซื้อหาซื้อตัวตัวตัวผู้ที่เขาหย่านมแล้วอ่ะมาขุนไว้สักสี่ห้าเดือนอย่างเงี้ยสามสี่เดือนอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ปล่อยปล่อยได้เหมือนการขุนขุนขุนหมู
ครับผม อืม
สามสี่เดือนเราก็ได้ขาย
มองแบบนั้นเลย
มองแบบง่ายๆนะตอนเนี้ย
ครับผม
มันต้องต้องทำแบบนั้นแล้วเราถึงจะอยู่ได้
งั้นคำถามสุดท้ายนะพี่นะ ทำไมเราถึงเลี้ยงวัวแบบเดิมแบบสมัยก่อนไม่ได้แล้วพี่ เพราะว่ามันเป็นเพราะอะไร
มันไม่ทันมันไม่ทันราคามันไม่ทันคือหนึ่งเวลาไม่มี
อืม เวลาไม่มี
ไปทำอย่างอื่นไม่ได้
ครับผม
มาเลี้ยงวัวทั้งวัน
อืม
ไม่ได้อะไรหรอกค่ะ
อืม
รายรายปีกว่าจะได้ครั้งหนึ่ง
อืม
เลี้ยงอ้วนได้แพงเลี้ยงผอมได้ถูก
อืม อืม
ไม่ได้
ครับผม
เราต้องปรับปรับเปลี่ยนใหม่
ปรับเปลี่ยน
มีพื้นที่ก็เล็กเล็กน้อยหรือว่ามากก็แบ่งให้เขาปลูกหญ้าให้เขา
อืม
เราก็สามารถจัดแจงได้ถึงจะบัวบัวเราจะไม่ได้ปล่อยทุ่ง
ครับผม อืม
อยู่ในคอกมีให้เขาเดินหน่อยหนึ่งเราก็วางวางแผนได้
ครับ
ที่แน่ๆต้องมีหญ้า
ที่สำคัญที่สุดคือฝึกเป็นพ่อค้าในตัวเองด้วย
ใช่ต้องมีหญ้าแล้วก็ฝึกฝึกการเป็นพ่อค้าในตัวเองด้วยว่าเออราคาแบบไหนเราต้องเช็คตลอดดูตลอดค่ะเพราะเพื่อเผื่อไม่ให้พ่อค้ามากดราคาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อ่า นี่เขาเรียกอะไรเป็นภูมิคุ้มกันของเราด้วย
ค่ะ ใช่เป็นภูมิคุ้มกัน
นี่
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่สุดารัตน์มากเลยครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ